พี่มอส
น้องเมร์ก
ลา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เมอร์กวันนี้เรามาอยู่กันที่กันที่ไหนครับ
ปลามัน
ป่ามันแต่เหมือนกับไม่ใช่ป่ามันเลยนะตอนนี้ เขาบอกว่าในป่าเนี้ยนะมีอะไรนะพี่เมอร์ก
ไม่ใช่ที
มี SCP นะครับโอ้โห เราก็เลยจะมาสำรวจนะครับว่ามันเป็น SCP จริงไหมใช่ไหมครับ ไปครับพี่เมอร์กเราเดินเข้าไปดูในป่ามันด้วย ไหน ต้องป่าบอกว่าเป็นป่ายูคาเฮ้ยอะไรเจออะไรพี่เมอร์ก เอาละครับ เรากำลังเดินเข้าไปนะครับ ใน ไปพี่เมิร์กเราเดินตามร่องได้ไหมอะ ได้ไหม
ได้ได้
ไหนนู่นเดินร่องนู้นด้วย
ไป
ไปไหม
ไปไป
ไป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  เอาละครับเรากำลังจะเดินตามร่องครับ
ไป เฮ้ยไป
เออ เฮ้ยถืออะไรลูก ต้องถือหรอกไปเลยมือเปล่านี่แหละ
ไป
เร็ว
เดี๋ยวไปที่ที่ที่มา
เหรอ SCP มาเหรอ
เฮ้ยไป
โอ้ เฮ้ยพี่เมิร์กเสียงอะไรอะ เฮ้ยพี่เมิร์กพี่เมิร์กถือมาทำไมเล่าวางไว้ทิ้งไว้ไม่เอา โอ้ย เอาแล้วครับ
เอาละนี่
เฮ้ย
เราทำไป
เมิร์ก โอ้โห เรากำลังเดินไปนะครับ เดินไปเดินไปพี่เมิร์กเดินไป
เอ้ย
โอ้โห
ทำไมตามตามมันตามตามนี้อ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เอ้ย
โอ้โห
เจซีพีมันจะมีไหมเนี่ย
เอ้ย SCP อยู่ตรงนู้นเปล่า ดูดิพี่เมิร์ก
เอาตามตาม
สุดลูกหูตาเลยอะ
ไปไป
เอาแล้วไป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 
ไปไปไป
ครับตอนนี้เรามาตามหา
ไป
SCP กันนะครับ
ไปไปเราหนูด้วย ตอนนี้เจซีพีอ่ะมาตามตามกินเลย
ฮะ
มากินเลย
ว้า โอ้ยเฮ้ยพี่เมิร์กตรงนี้มีทางถนนด้วยอ่ะพี่เมิร์ก มีถนนเข้าไปอ่ะแต่ว่าต้องว่า มันต้องห้องไงต้องเป็นห้องทดลองแน่เลย เฮ้ยเนี่ยมีรอยรถด้วย เฮ้ยเมิร์ก ไปเข้าไปดูกันไป โอ้โห เฮ้ย
ป๊าป๊าเรา
โอ้ยมองดูนั่นสิ โอ้โห
เห็นไหม
อะไรนะ นี่ โอ้เฮ้ยพี่เมิร์ก มีทางล้อรถด้วยอ่ะ
ใช่
มีไหม เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่เห็น
เฮ้ยเหมือนมีอะไรวิ่งผ่านหน่อยเมิร์ก
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
ใช่
โอ้ย
ไม่มีมั้ย
ไม่มีนะ
เฮ้ยว้า
ฮะ
ไม่เห็นแล้ว
เห็นอะไรอ่ะ
เห็น
ฮะ
เห็นเห็นเดี๋ยวเจ๊จะชี้อ่ะ
ไหนอะตรงไหนอะ
ใช่ไหม
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมันต้องอยู่กลางป่าแน่เลย พี่เมิร์กบอกป่าว่านะมันอยู่ตรงต้นไม้นั่นแน่เลยต้นไม้ใหญ่อะ เห็นไหมนั่นนั่นนั่นน่ะต้นไม้ใหญ่นั่นนะพี่เมิร์กบอกป่าว่าต้องอยู่ตรงนั้นแน่เลย
ไม่มี
มีป่ะ
ไม่มี
เฮ้ย
ไม่เห็น
ไปไปไป
ไปไป
เฮ้ยพี่เมอร์กดูตามร่องนี่พี่เมอร์ก
ดูตามร่องดิ
นี่ไงดูตามมุมเนี่ยมีป่ะ
มี
มีป่ะ
มี
เอาเฮ้ยเหมือนมีรอยล้อรถอ่ะ พี่เมอร์ก เฮ้ยเข้าไปดูข้างในไป
เฮ้ยทำไมไม่เป็นแบบนี้
เฮ้ย ไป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 ดู
ไปไปไป
เร็วเร็วไปไปไปเข้าไปข้างใน ไปลูก
ใช่
โอ้ยโอ้ยเอาแล้วครับ ตอนนี้นะครับเรากำลัง เดินเข้าไปสู่ต้นไม้ใหญ่นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เมอร์กเจอหลักฐานเลยไหม เฮ้ยแต่ดูเหมือนเนี่ยเหมือนรอยเท้าป่ะพี่เมอร์ก
ไหน
เนี่ย รอยเท้ากลมๆเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
โอ้
ผมเหมือนมันเดินไปทางนี้ด้วยพี่เมอร์ก ไปเดินไป เมิร์กไป
มันมันเดินไปทางนี้ไง
เอาแล้วครับเหมือนมีรอยเท้านะพี่เมอร์กนะ
ใช่
โอ้โห เฮ้ยพี่เมอร์กทำไมเป็นเส้นอย่างเงี้ย ดูดิ ในป่าไม่ควรมีเส้นแบบนี้นะ
ยังไงอ่ะ
นี่ไงเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เอาแล้วพี่เมอร์ก
เฮ้ย เนี่ย
เสียง SCP มันเปล่า เฮ้ย เฮ้ยมีเส้นอะไรด้วยพี่เมอร์ก มันต้องลากอะไรเข้าไปในป่าแน่เลยพี่เมอร์กเรามาถูกทางแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไป
ไป
เราจะเจอมันก็ได้นะพี่เมอร์กนะ
ใช่
โอ้โอ้โห เอาแล้ว
ป๊าป๊า
ครับ
ดูดิดู
อะไรอ่ะ
ดู
โอ้ย
ป๊าป๊าเดี๋ยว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 
เฮ้ย
ป๊าป๊าดูตอนดูนะคะ
ครับครับ ฮะอะไรลูก
นี่ไงเนี่ย
อะไรอ่ะ
พี่ไม่เห็นเห็นนะ
ไอ้เราต้องดูตามนี้นะเผื่อมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติม
รอยเท้า ทีอ่ะ มันจะมี
มีอะไรลูก
ทีอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เมอร์กต้นไม้ใหญ่อยู่นะ นี่ไปเฮ้ยไปอย่างนี้พี่เมอร์กลุยไป นี่ใช่ไหมนี่ลุยไป
เอ้ย
ไปลุยไป
เอ้ยไปไหนอ่ะ
ครับ เร็วๆไปลุยไป
เอ้ย
โอ้ยผ่าแล้วโอ้ยโอ้ยเราต้องผ่านป่าเข้าไป ผ่านป่าเข้าไป
ป๊า
ฮะ
ป๊า
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวดูตอนดูตอน
โอ้ต้นไม้มันสูงมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวอะ
เหรอ
ดู
ฮะ
ดูตอนเช้าดิ
อะไรลูก
เหม็นเหม็นเหม็นตอนเช้าจะพีอ่ะ
เหมือนอะไร เหรอเหมือนรอยเท้าเลยเหรอ โอ้โอ้ไปไปไป เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเดินไปพี่เดินไป
ไป
โอ้ยแต่ตรงนี้มีรอยอะไรด้วยอ่ะ ดูสิ
ดูดูบ้านดูตอนนี้ดู
เหรอโอ้มีมดเต็มเลย
เฮ้ยป๊าป๊า
ฮะ
เดี๋ยว พี่เวอ่ะ พี่เวดูดิ
อะไรอ่ะ
SCP อ่ะ
SCP อะไรลูก
มันอ่ะ
ฮะ
มันเป็น
โอ้ยพี่มดแถวนี้ป่าเต็มเลยอ่ะ อุ้ยโอ้
เอ๊ะ
โอ้ยดูดิ เฮ้ย มันที่กบดานของ SCP หรือเปล่านะ ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เอาเหรอ
มาไปมามา
ไป
มา
ไป
พี่ป้า
ครับ
ป้า
อ่า
ป้า
เอามัน
ไม่อยู่ด้วย
เฮ้ยเวิร์กเหมือน SCP มาวิ่งหนีอยู่เฮ้ย
เอ๊ะอ้า
เฮ้ย
เอาป้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย SCP มาพี่เมิร์กเร็ว
ไม่เอา
พี่เมอร์กเร็วเฮ้ยเฮ้ยมันหายไปแล้ว เฮ้ย เราต้องแอบมัน แอบมันไหนไปนี้ ไปนี้ไปไปนี่นี่ เฮ้ยเร็วๆสงสัยตรงนั้นต้องเป็นรังมันแน่เลย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยโอ้ยมันมาแล้วมันหายไปไหนแล้ววะ เราเดินไปทางนู้นไหม หนีมัน ไป เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ๋อเสียงนก นกกระแตเต้แวบ โอ้ยเอาแล้ว ครับ อุ้ยมดกัดป่ะบ้า เดี๋ยวมีมดกัดไหม ระวังมดนะ ไป โหมดเต็มเลย มาพี่มดมาเร็วๆเดินเร็ว
เห็นนี่ไหมเห็นไม่ยอมไม่เลยเห็นว่าคือเสีย
เหรอ เหรอ
ใช่
ตรงไหนอะ
เฮ้ยอ่ะ
อะไรอะ
นั่นนั่นน่ะทำต้นไม้อ่ะ
ฮะ เหรอต้นไม้เหรอเฮ้ย SCP อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ไป
โอ้ ไปไปไป
เฮ้ย ดูดิดูดิ
เออเนี่ยเหมือนเลยนะมีรังเหมือนกับมีรังอะไรไม่รู้ล่ะ มันมีมดเขียวมาเลยเหรอ
ใช่
ไป
ไป จ้า
ไปต่อไปต่อ
จ้าดูหลุมดิ
เฮ้ยอะไรอะ
ดูเนี่ยหลุม
หลุมเยอะเลยเหรอ
ใช่หลุมอ่ะดูดิ
เหรอ
หลุมใต้คานเนี่ย
โอ้
ป้าป้า
ครับ
เห็นไหมล่ะ
เหรอ
เย็บเย็บจริง
เหรอ
จริง
เฮ้ย
ดู
เฮ้ย เฮ้ยพี่เมอร์กตรงนี้มีทางเดินด้วยอ่ะใช่ทางเดินของ SCP หรือเปล่านะ
ป้า
ครับ
ตรงนี้ ไง
โอ้ย เฮ้ยพี่เมอร์กเราเดินเราเดินมาสุดทางแล้วพี่เมอร์ก ไหนต่อ
เฮ้ยป๊าป๊า
ต่อเฮ้ย
เนี่ย
ตรงนู้นมีเปล่า
จะจะสอนทาน
เหรอ
ใช่
เฮ้ยพี่เมอร์กเหมือนกับมีอะไรกระโดดข้ามไปอ่ะ
ไหน
SCP หรือเปล่าเนาะ ไป ไปแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เฮ้ย ตามมัน
เฮ้ย เร็วเร็วเร็วพี่เมอร์ก SCP มา เร็ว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 วิ่งเร็ว SCP มา เร็ว
ไป
SCP ตามเรามา
เอาป๊าหนูไปไม่ได้นะ
เร็ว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  เร็วเร็ว
ป๊าป๊าช่วยช่วยโดน
เฮ้ยโอ้ย โอ้ตอนนี้เหนื่อยมากเลยพี่เมอร์ก โอ้ยเลยเราจะ เราจะออกไปยังไงพี่เมอร์กอันเนี้ย พักเหนื่อยก่อน เป็นไงบ้างพี่เมอร์ก
เอ้ย
เจอตัวอะไรไหม
ไม่
ไม่เจอใช่ไหม
เออ เราจะ เหนื่อยเราอะ
ฮะ
เราสองทาง
ฮะ
เฮ้ย
เหมือนเราจะหลงทางใช่ไหม
เฮ้ย
แล้วเราจะไปทางไหนดี
เดี๋ยวอะเราไปหาทางก่อน
ฮะ
ไปตามไหนดี
ทางไหนดี
อืมต่อไปเลยต่อไป
ตรงไปเหรอ
ต่อไป เดี๋ยวไม่ เริ่มไปแล้ว
ตรงไปใช่ไหม ยังไงต่อพี่เมอร์ก
ต่อ เดี๋ยวอะ เดี๋ยวเราต้องลองไป
เหรอ
ฮะ
อะไรลูก
นี่เลย
ฮะ เราตรงไปแล้วไงต่อ
ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวไปทางนี้ เอ้ย
ไป ไปเร็วๆโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้า
ฮะ
พี่แม่เห็นเด็กจะบินมาตะโด
เฮ้ยเอาตรงโดดูไงไปแล้ว
มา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 
มาวิ่งเลย มาวิ่ง เราวิ่งมา วิ่งมาเร็วๆดิ เร็วๆ เอาเร็วๆเร็วๆพี่ตามมาแล้ว โอ้ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไม่ได้
โอ้โห
ไปไม่ได้
เป็นไงพี่สัมภาษณ์ก่อนเมื่อกี้เราเจอ SCP ไล่มานะโอ้ยน่ากลัวมาก พี่เมอร์ร้องไห้เลยนะครับตอนนี้ ไหนพี่เมอร์บอกเพื่อนๆนี่มันน่ากลัวแค่ไหน
จะมาน่ะ
เหรอ เราต้องออกจากป่านี้แล้วใช่ไหม
ป๊าป๊าตามไปเลย
เฮ้ย เราถึงถนนแล้วพี่เมอร์ก
เย้
ไปเร็วๆเราถึงถนนแล้ว
ไม่
เร็วๆแล้วเราต่อไงเราต้องหนีแล้ว หนี หนีเร็วๆหนีมันหนี
ป๊าถึงมาด้านไหน
ไปทางนี้
ป๊า
เร็ว เร็วๆพี่เมอร์เร็วๆเราต้องหนีแล้ว เร็ว
นี่
เร็วๆหนี
ไม่อยากแล้ว
หนีหนีเร็วเร็วเร็ววิ่งดิ โอ้ยนี่ไงเราเจอทางออกแล้วพี่เมอร์กเจอรถมอเตอร์ไซค์แล้ว โอ้ยโอ้ย เหนื่อยเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูครับนี่ เหนื่อยจนนั่งอ่ะนะสามารถนะครับเป็นไงบ้างครับพี่เมอร์ก วิ่งหนี SCP มานะครับกลัวนะน้ำตาไหลเลยนะครับ เจอ SCP นะครับ เจอ SCP ไล่กวดนะ ไล่กวดโหดมากนะครับ โอ้โหป๊าป๊านี่เหนื่อยเลยครับวิ่งหนีมา นี่ครับใครแถวว่า ใครผ่านมาป่าแถวนี้ก็ อย่าไปกวนมันนะครับครับมันอยู่ในป่าครับ SCP ตอนนี้มันหลงหลงอยู่ในป่าแล้วมันทำรังอยู่ อยู่อยู่ข้างในเลยพี่มึงนะ โอ้โห ตอนนี้จะขอพักเหนื่อยนะครับ มันคงไม่ออกมากวนแล้วนะพี่มึงนะเพราะว่าเราอยู่ มันมันกลัวเสียงนะ นี่พี่เมอร์ครับ ไม่ได้ออกมากวนแล้วละตอนนี้ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ บรรยากาศใกล้มืดแล้ว เอาตอนนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันครับผม
พักก่อน
พักก่อนนะ โอเค ไปพี่เมอร์กไป
ป้า ไป
กลับบ้านกันครับ อ่าเพื่อนๆอย่าไปกวนนะครับ ปล่อยมันไปนะ ปล่อยมันอยู่ในป่าไปนะครับโอเค เป็นไงบ้างพี่เมอร์ก ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านเลยนะ
เอ้ย SCP มันไม่ตามมาแล้ว
เออ SCP ไม่ตามมาแล้ว
มันอยู่ที่ป่าเลย
เอออยู่ในป่าเราปลอดภัยเลยนะ โอเคไปเข้าบ้านกัน โอเคครับไป